สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ทางช่องของเจตาพารวยเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ประวัติของเจตาวันที่หนึ่งที่ผ่านมาค่ะ ศูนย์แปดแปดสี่ศูนย์ หวยลาวออก หลักสิบเดินดี เด่นหลักสิบของเจตาหลุดไปอีกแล้วพี่น้อง หลุดอีกแล้ว วันที่ยี่สิบเก้าเข้าไปอยู่เนาะค่ะ หลักสิบเดินดีเนาะ กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี เป็นอย่างสูงค่ะ กราบงามๆขออภัยหลายๆ หลักสิบ หลุดไปเด่นหลักสิบของเจตาเนาะ หลุดแล้วก็หลุดเลยเนาะพี่น้องเนาะ จักสิว่าแนวใด มาแล้วแนวทางใหม่กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังเข้ามาให้กำลังแรงใจของเจตาเนาะค่ะ เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์อยู่ ตามแต่เจ้าอยู่เด้อเจตาว่าซั่นโอ้ยกราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วเพิ่นก็ถามหาอัน ลาวสามัคคีอยู่เนาะค่ะ เจตายังบ่ทันได้ลงได้อัน เฮ็ดอยู่เนาะบ่ทันได้ทำ อันว่าสิอัน ฮานอยกับลาวสามัคคีเนาะค่ะ เจตายังบ่ทันได้เฮ็ด บ่ทันได้เฮ็ดแนวทาง บ่ทันได้ลงเนาะค่ะแต่ก่อนก็เคยลงไปอยู่พี่น้องก็เลยถิ่มช่วงไปเนาะ ถิ่มช่วงอยู่บัดนี้ก็จะว่าเริ่มต้นใหม่ต้นใหม่ก็คิดอยู่เนาะ อ่าให้พร้อมเจตาพร้อมลาวสามัคคีเพิ่นถามหาอยู่ กราบขอบบุญขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ที่เข้ามา คอมเมนต์ มีคำแนะนำเข้ามาต้องการ แนวทางแบบใดเพิ่นก็บอกมาเนาะค่ะ ติเพื่อก่อบอกมาได้เนาะค่ะซ้ำพี่ซ้ำน้องกันเนาะ เอฟ ซี ทุกท่าน กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะที่ให้กำลังแรงใจช่องน้อยๆของเจตาเนาะค่ะ ผิดพลาดแนวใด ประการใดเนาะค่ะเขียนผิดเว้าผิดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ มาเบิ่งแนวทางค่ะหลักสิบเดินดี เด่นหลักสิบของเจตาค่ะ เลขประกบ หลักเด่นหลักสิบแล้วก็เลขประกบ เด่นหลักสิบเจตาให้สามกับห้าค่ะ สามกับห้า เลขประกบสอง หกแล้วก็สี่ค่ะ สองสาม สามหก สามสี่ ห้าสี่ ห้าหก ห้าสอง หันประกบใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าชอบ ชอบคู่ใดหลักใด เอาใส่กัน แต่ว่าเด่นหลักสิบนี่มีสามกับห้าเนาะ สามกับห้าเป็นหลักแล้วเนาะค่ะ เลขประกบก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะชอบจะมักตัวใดเนาะค่ะ ถ้าแนวทางเจตาบ่เข้าก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ อย่าว่าอันบ่เข้าแม้ล่ะเจตาเจ้าว่าติ <laughs> เว้าเพื่อไว้แล้วเนาะพี่น้องไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ บางเทื่อก็อาจจะเข้าเป๊ะๆเนาะค่ะ <laughs> เจ้านี่ก็ได้ว่าติ หั่งตามหั่งอัน เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ยสิเป็นลมเจตาว่าติ บ่เป็นดอกค่ะ ให้กำลังแรงใจกันคือเก่าเนาะ อ่า เป็นบึดเดียวก็ขึ้นมา อ่า <laughs> เป็นลมก็เป็นแป๊บเดียวฟื้นคือเก่าบ่ <laughs> ฟื้นคือเก่าให้กำลังแรงใจกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่า เว้าหยอกกัน พอได้หัวแหน่จักหน่อยเนาะ เลขหลุดก็หลุดไปเลย วันที่หนึ่งหลุดแล้วหลุดเลย อ่า เก่าหลุดไปใหม่มาตามต่อเนาะค่ะ ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งค่ะ อ้าว ไผจะตามแคปหน้าจอค่ะ หลักสิบเดินดีเด่นหลักสิบของเจตาเนาะค่ะ อ่า ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ เอามาต่อกันค่ะ มาต่อกัน คลิปนี้เจตาก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ห้าคนกับเจตาพอดี สี่เสี้ยนเนาะค่ะ ตาบรรทัดค่ะ มีเจตาตาบรรทัดคุณยายใจดีชอเชษชัยกับเลขมีที่มาค่ะ ใครชอบของคนใดก็ตามของผู้นั้นเนาะค่ะ รอรับชมรับฟัง ไปต่อค่ะ ตาบรรทัดส สรุปเด่นเน้นเจาะเนาะค่ะ เด่นของเพิ่นวันที่หนึ่งเข่าอยู่เด้อค่ะ ตาบรรทัด ตาบรรทัดเพิ่นเข่าอยู่ วันที่หนึ่งเนาะค่ะ มาเบิ่งแนวทางใหม่กราบขอบบุญขอบคุณตาบรรทัดเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา ไปต่อไปใหม่ค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะ เอฟ ซี ของตาบรรทัดเป็นจังใดแน่จะตามเพิ่นกะแคปหน้าจอเนาะค่ะ ตามใหม่วันที่สาม ตามใหม่ไปต่อ กับตาบรรทัดสรุปเด่น วิ่งรูดเพิ่นเด่นให้หาค่ะ เน้น เน้นที่ห้าสอง สองแปด ห้าศูนย์ค่ะ เจาะที่สองห้าศูนย์ ห้าสองแปด สองหางสามตัวค่ะ แล้วก็สองตัวสามหางเนาะ เพิ่นเน้นให้ เน้นห้าสอง สองแปด ห้าศูนย์ แล้วก็เจาะสามตัวสองห้าศูนย์ ห้าสองแปดค่ะ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะไปจะตามต่อของตาบรรทัดเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณตาบรรทัดเที่ยวแนวทางมาวางทางช่องของเจตาหลายๆเด้อค่ะ คุณยายใจดีค่ะหลุดไป วันที่หนึ่งเพิ่นก็หลุดไปเนาะค่ะคุณยายใจดีเนาะ หลุดแล้วหลุดเลยเนาะค่ะ ให้กำลังแรงใจคือเก่า หลุดแล้วค่ะ วันที่ยี่สิบเก้าเพิ่นเข้าไปอยู่เด้อค่ะเข้าไปอยู่ตัวหนึ่งอยู่เนาะหลุดวันที่หนึ่ง แนวทางใหม่มาแล้วค่ะพี่น้องมาตามต่อไปใหม่คุณยายใจดีเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณคุณยายใจดีหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะคุณยายใจดีวันที่สามเป็นมือแรงสองทุ่มครึ่ง ไปจะไปต่อกับคุณยายใจดีจับตามองค่ะ ชอบกระจัดเนาะค่ะขัดก็ผ่าน สรุปเอาเขียนผิดอีกแล้วพี่น้อง สรุป อ่าสรุปค่ะสรุปเด่นเน้นเจาะ ของคุณยายใจดี วิ่งรูด วิ่งรูดเด่น เด่นเจ็ดเน้นสามหางค่ะเจ็ดห้าแปดสี่แปดสอง เจาะที่หางเดียวค่ะสามตัวแปดเจ็ดห้า เด่นเน้นเจาะ คุณยายใจดี เอฟ ซี ที่ชอบหน่อยๆเพิ่นเด่นเพิ่นเน้นเพิ่นเจาะไม้แล้วค่ะจับตามองแคปหน้าจอ เอฟ ซี ผู้ชอบหน่อยๆเนาะ ชอบแนวทางของคุณยายใจดีก็แคปหน้าจอค่ะ ไปลองเบิ่งพิจารณาเอา ชอบกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะคุณยายใจดีมาไปต่อค่ะ ไปต่อของชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อ หนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อชอเชษชัย หลุดไปเนาะค่ะศูนย์แปดแปดสี่ศูนย์ หลุดแล้วหลุดเลยบ่เป็นหยังค่ะมาไปใหม่ไปต่อให้กำลังแรงใจคือเก่าเจตาให้กำลังใจคือเก่าเด้อค่ะแนวทาง หลุดไปค่ะมาไปใหม่ ไปต่อเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณช่อเชษชัยค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นค่ะมาใหม่แล้วห้ากับเจ็ด สองตัวสี่หางห้าแปดเจ็ดแปดห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เบิ้ลก็จะมีห้าห้ากับเจ็ดเจ็ดค่ะ สามตัวสามหางห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดศูนย์ ห้าห้าเจ็ด วิ่งรูดนี่เด่น รองห้า เด่นที่เจ็ดเนาะค่ะเด่นเจ็ดรองห้าตัววิ่งตัวรูด สองตัวเน้นสองหางค่ะ เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ สามตัวนี่เน้นหนึ่งหางห้าเจ็ดแปด วิ่งรูดค่ะวิ่งรูด เด่นที่เจ็ดเนาะค่ะ เน้นเจ็ดแปดกับเจ็ดศูนย์ แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับชอเชษชัยเนาะค่ะ ไปต่อมือแรงวันที่สามเนาะค่ะ วันที่สามไปต่อกับชอเชษชัย แคปหน้าจอค่ะ ต่อไปเลขมีที่มาค่ะเลขที่มีที่มา ศูนย์แปดแปดสี่ศูนย์เนาะค่ะวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเลขมีที่มาก็หลุดไปเนาะ หลุดแล้วหลุดเลยไปใหม่ไปต่อค่ะ ให้กำลังแรงใจ บ่เป็นหยังเนาะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย แทนเลขมีที่มาเนาะค่ะขออภัย เอฟ ซี มาไปใหม่ให้กำลังใจต่อมื้อแลงสองทุ่มครึ่งไปลุ้นกันใหม่กับเลขมีที่มาเนาะค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นให้มาสี่กับห้าค่ะ สองตัวสี่หางสี่เก้าห้าเก้าสี่หนึ่งห้าหนึ่ง เบิ้ลก็จะมีสี่สี่ห้าห้าค่ะ สามตัวสามหางสี่ห้าเก้าสี่ห้าหนึ่งสี่สี่ห้า วิ่งรูดเพิ่นเด่นทอกันเด้อค่ะสี่กับห้า เด่นเท่ากัน เน้นที่สองหางสองตัวเนาะค่ะ สองตัวสองหางสี่เก้าห้าเก้า สามหางค่ะเพิ่นเด่นที่เน้นที่สี่ห้าเก้าสี่สี่ห้า แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเลขมีที่มามือแรงสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะเป็นวันพุธ กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาค่ะเดี๋ยวแนวทางมาวางทางช่องเนาะ แล้วก็ขาดบ่ได้คือ เอฟ ซี ค่ะ ที่เขามาให้กำลังแรงใจมากดไลค์กดติดตามเนาะค่ะ เอฟ ซี ใหม่ถ้าชอบคลิปนี้ผ่านเขามาเห็นก็ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะค่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเจตาเนาะ กระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีสองทุ่มครึ่งมื้อแลงกับลาวพัฒนาค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้มีความสุขค่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนเนาะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะเดินทางไปขอให้มีโชคกลับมาก็ขอให้มีชัยคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ